ซื้อวอยให้แม่นทำไงครับมาชมกันครับผมครับวอยก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญครับที่เราฟังเสียงกันอยู่เนี่ยนี่ครับมาจากตัวนี้ครับหนึ่งส่วนของเครื่องเสียงของเราครับผมครับอันนี้เขาเรียกว่าวอยครับวอยลำโพงก็มีหลายแบบอย่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่าวอยสี่นิ้วแล้วก็อุปกรณ์ที่ทำเนี่ยข้อแตกต่างหลายอย่างอย่างนี้เป็นมิเนียมผสมทองแดงวอยมิเนียมวอยทองแดงแล้วก็โอ้โหอีกหลายอย่างเกี่ยวกับวอยครับผมครับถือว่าเป็นหนึ่งบูธครับที่ได้รับความนิยมครับเป็นส่วนมากคือวอยลำโพงครับผมครับ ขายอ่ะยากมากเพราะว่าถ้ามีตัวอย่างนี้มาเนี่ยไม่ได้เลยนะครับผมครับต้องเป๊ะจริงๆครับตัวอย่างนี้แล้วปุ๊บต้องดูว่ามันเหล็กกี่ชั้นด้วยดูครับถึงแม้จะสี่นิ้วเหมือนกันครับเห็นไหมครับเนี่ย เทียบสี่นิ้วเท่ากันดูอะไรจะโผล่ขึ้นมาครับ ทองแดงเห็นไหมครับโผล่ขึ้นมาเนี่ยโอ้หลายอย่างมากนะครับไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเอาวอยสี่นิ้วครับหนึ่งวอยไม่ได้ครับผมครับต้องถืออย่างนี้ไปด้วยนี่ครับวอยสามนิ้วนะครับก็มีอีกทีนี้วอยก็มีหลายแบบวอยเบสวอยกลางวอยแหลมก็มีหลายรุ่นครับอย่างอันเนี้ยวอยกลางครับเห็นไหมครับน้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากครับผมครับทำไมถึงเบาครับวอยกลางเพราะว่าเขาต้องการให้วอยมันขยับครับเวลาเปิดเบาเนี่ยวอยต้องขยับนิดๆหน่อยครับเพื่อจะได้เสียงดีครับผมครับสังเกตนะครับทำไมวอยเล็กทำไมเสียงดีก็เพราะว่ามันเบานี่เองครับทำให้เสียงออกชัดนั่นเองครับขยับมาวอยเบสเห็นไหมครับวอยเบสดูทองดุงทองแดงครับหนักมากขึ้นครับเนี่ยทำให้เบสมันกินวัตต์มากขึ้นเพราะว่าวอยมันหนักนั่นเองครับผมครับข้างหลังเจ้าวอยไงครับมีครบทุกรุ่นห้านิ้วหกนิ้วครับมีครบบท เจ็ดจุดห้า นี่ครับมีครบบทครับ เจ็ดจุดห้า นิ้วก็ยังมีสำหรับตัวนี้ใครที่วอยขาดก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้ครับผมครับอุปกรณ์ลำโพงเห็นไหมครับพวกกระดุมกระดาษเนี่ยถือว่ามีครบทุกอย่างครับผมครับเพราะว่าเป็นหนึ่งบริษัทที่เรานำสินค้าพวกนี้มาขายทำไมเอามาขายครับแต่ก่อนทำให้เสียงครับหาซื้อยากครับวอยลำโพงต้องสั่งสั่งก็ต้องใช้เวลาสั่งมาแพ็คไม่ดีวอยบี้อีกทำงานยากอีกเห็นไหมครับถือว่ายากมากครับผมครับอันนี้วอยลำโพงมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เราสามารถซื้อไปซ่อมเองได้อย่างพวกนี้ ขวัญใจผู้ใหญ่บ้านครับฮอนวอยฮอนครับฮอนล้วนๆถ้าดีเนี่ยแนะนำให้ลูกค้ายกตูดฮอนมาด้วยสำหรับผู้ใหญ่บ้านหลายท่านครับกี่ตูดก็ช่างยกมาหมดเลยเพราะว่าการใส่ฮอนเนี่ยมันต้องมีการตั้งหลายอย่างครับมันไม่เหมือนกับอย่างอื่นนะครับอย่างทองแดงเนี่ยจะเบียดไม่ได้แล้วครับต้องมีการตั้งต้องมีการขันน็อตหลายอย่างบางคนเอาไปทำเนี่ยทำไม่ถูกต้องนะครับคือเอาไปใส่ก็ขาขันมั่วเนี่ยไม่ใช่ฮอนเนี่ย เราต้องเอามาใส่ปุ๊บแล้วก็ต่อเพลงเข้าแล้วก็หมุนน็อตหา สี่จุดห้า จุดเพื่อเอาเสียงที่แรงที่สุดนั่นเองนั่นแหละคือการใส่วอยฮอนครับผมครับสามารถยกมาให้เราใส่ได้ครับผมครับฮอนเห็นไหมครับนี่ก็ยังฮอนอีกนะครับต่อมาวอยแหลมครับพวกนี้ก็เป็นวอยแหลมพวกยอดฮิตครับพวกตองแปดพวก พี แปดแปด ครับพวกนี้ก็สามารถเข้ามาชมได้ครับผมครับอย่างเนี้ยของเทียบก็ตัวร้อยครับของแท้ สองร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ มีหลายรุ่นมากครับผมครับวอลรถยนต์นี่นี่นี่เนี่ยวอลรถยนต์นะครับ พวกที่คนที่มีแหลมเล็กๆครับเนี่ยก็สามารถซื้อมาได้ครับผมครับ ประหยัดไปอีกหนึ่งส่วนนะครับผมครับ ตอนนี้ใครที่ปากแตกครับผมครับก็สามารถเอาปากนี้ไปใส่ด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมครับ ฝั่งเนี้ยขวัญใจรถแห่เนี่ยขวัญใจรถแห่คอมมิซีเนี่ยขวัญใจรถแห่ทั้งหมดเลยนะครับผมครับ ชอบวอยขาดกันดีนักครับสำหรับขวัญใจรถแห่ของเรา แล้วทำไมมันถึงขาดทุกคนรู้ไหมครับผมครับ คือแหลมเนี่ยเป็นลำโพงที่วัตต์น้อยที่สุดในระบบเครื่องเสียงของเรานะครับผมครับ เบสพันวัตต์ กลางหกร้อยวัตต์ แหลมห้าสิบวัตต์ร้อยวัตต์เห็นไหมครับ มันต่างกันเยอะมากวัตต์ทีนี้ทุกคนก็ power ก็ยัดใส่ยัดใส่ครับ แล้วก็ความดัง มันก็ตายที่แหลมครับ เบสเพิ่มกลางเพิ่มแหลมเท่าเดิมประมาณนี้ครับผมครับ การเลือกใช้แหลมครับ ควรขยับตามเสียงกลางนะด้วย เสียงกลางเพิ่มวัตต์ขึ้นเนี่ยแหลมก็จากตอนแรกคอมมิซีอาจจะเปลี่ยนมาเป็นเจ็ดห้าหนึ่งประมาณนี้ขยับขึ้นมาเลยประมาณนี้ครับผมครับ แล้วก็พวกหมวกพวกกาวครับ พวกอุปกรณ์หลายอย่างครับเนี่ยครับ ก็สามารถเข้ามาซื้อที่นี่ได้ครับไม่ว่าเป็นทางด้านเขาเรียกว่าหนวดกุ้งหรือสะพานตัวนี้ครับผมครับ อยู่ที่คนเรียกนะครับผมครับเนี่ยแต่สมัยก่อนเขาเรียกหนวดกุ้งหนวดกุ้งก็มี สิบแปด นิ้ว สิบสอง นิ้ว สิบ นิ้วก็มีหลายราคาเหมือนกันครับผมครับ แล้วก็หนวดกุ้งเนี่ย ก็มีหลายเกรดครับผมครับเกรดธรรมดาเกรดพรีเมียมนะถือว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันสำหรับตรงนี้ครับก็สามารถเข้ามาเรียกชมได้สำหรับ บูธวอยเอกซาวด์ครับผม